อยากสร้างห้องเย็นในร้านอาหารของตัวเองแต่มีพื้นที่จำกัด สามารถสร้างห้องเย็นได้แบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูค่ะ และโปรเจกต์นี้นะคะเราอยู่ที่ Sport Club นะคะย่านใจกลางเมืองนะคะ ซึ่ง Maxcool นะคะได้มาสร้างห้องเย็นนะคะ สอง ห้องด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นตัว Freezing Room และก็ Chilled Room โดยห้องนะคะเป็นห้องติดตั้งหน้างาน ก็คือไม่ใช่ห้อง Mobile Cold Room อย่างที่ทุกคนอาจจะรู้จัก Maxcool นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าสำหรับใครที่มีร้านอาหารเนี่ยเราอยากทำห้องเย็นเนี่ยสามารถออกแบบห้องเย็นได้แบบไหนบ้างนะคะ อาจจะมีโปรเจกต์นี้เป็นไอเดียหรือว่า reference ของตัวเองในการสร้างห้องเย็นก็ได้ค่ะ สำหรับลักษณะหน้างานของโปรเจกต์นี้นะคะ ก็จะมีใหญ่ ๆ อยู่ สอง อันค่ะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ เป็นห้องเย็นประกอบและติดตั้งหน้างานนะคะ เนื่องจากลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่ที่จำกัดนะคะ แล้วก็อยู่ในอาคารพาณิชย์นะคะ ซึ่งในบริเวณนี้นะคะก็เป็น Sport Club ถ้าพูดง่ายๆก็คือใครมีร้านอาหาร อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ในครัวกลางของร้านอาหารเขานะคะ ก็แนะนำนะคะให้เป็นห้องประกอบและติดตั้งแบบที่ลูกค้าทำในโปรเจกต์นี้นะคะสองค่ะ ลูกค้านะคะสร้างห้อง สอง ประเภทค่ะ เนื่องจากสินค้าที่เอามาแช่เนี่ยมี gap ในช่วงอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากนะคะ เราก็เลยแนะนำว่าให้สร้างเป็น สอง ห้อง สอง ประเภทเลย เพื่อง่ายต่อการกักเก็บสินค้านะคะ แล้วก็สะดวกในการที่จะเอาสินค้าตัวไหนไปเก็บในห้องไหนนะคะสำหรับห้องนี้นะคะจะติดกับครัวนะคะ ก็จะเป็นตัว freezing room นะคะ อุณหภูมิที่ทำได้นะคะ ก็จะอยู่ที่บวกลบ สิบแปด องศาเลยนะคะ ก็คือต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง สามารถแช่วัตถุดิบพวกสินค้าสดได้นะคะ ส่วนตัวนั้นนะคะจะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ จะเป็นตัว chilled room นะคะ ก็แช่พวกเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าของทั่วไปนะคะที่เออไม่ต้องการให้แข็งหรือว่าต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนั่นเอง และทั้งสองห้องนี้นะคะก็ถูกประกอบนะคะเป็นห้องติดตั้งโดยเป็นผนัง Sandwich Panel ชนิด PU Foam นั่นเองนะคะ ส่วน controller ค่ะ ก็จะถูกควบคุมบริเวณนี้นะคะ ติดตั้งบริเวณ สอง ตัวเลยนะคะ เพื่อง่ายต่อการติดตามการทำงานของห้องเย็นนั่นเองค่ะ จุดเด่นของห้องประกอบและติดตั้งหน้างานเนี่ยก็คือสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มจำนวนนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เลยเอาห้องเย็นมาประกอบติดตั้งบริเวณครัวเนี่ยก็สามารถใช้พื้นที่ได้เต็มจำนวน เพราะว่าห้อง mobile หรือห้องเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่เนี่ยอาจจะไม่สะดวกที่จะยกเข้ามาในบริเวณด้านในร้านอาหารแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นห้องประกอบและติดตั้งค่ะสองเลยค่ะ ห้องประกอบและติดตั้งเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างห้องเย็นในบริเวณพื้นที่สูงนะคะ อย่างเช่นบนคอนโดนะคะ หรือว่าบนอาคารพาณิชย์นะคะ ที่ต้องการเก็บสินค้าก็แนะนำให้เป็นห้องประกอบและติดตั้งนั่นเองค่ะ สำหรับห้องด้านหลังคือ Freezing Room จะติดกับครัวนะคะ ตัวด้านหลังเนี่ยจะมีขนาดนะคะ dimension อยู่ที่ประมาณ สองจุดหก คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ สองจุดสี่ นะคะ ก็คือความสูง สองจุดสี่ เนี่ยก็จะเป็น standard ของห้องเย็นนะคะ และส่วน Chilled Room ด้านหน้าหรือว่าห้อง chill เนี่ยที่เอาไว้แช่พวกเครื่องดื่มเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ สองจุดสี่ นั่นเองก็จะกว้างกว่านิดนึง แต่ว่าประตูของลูกค้าเนี่ยต้องการออกแบบเป็นประตูบานเลื่อนแบบสไลด์เนาะเพราะจะได้ง่ายต่อการขนย้ายของส่วนตัว Freezing Room ตัวนี้ก็จะเป็นประตูแบบเปิดปิดอย่างนี้ พอเปิดเข้าไปก็จะเห็นเป็นม่าน พี วี ซี ม่าน พี วี ซี เนี่ยสำคัญมากนะคะ ต่อห้องเย็นเพราะว่าจะได้ช่วยในการของกันฝุ่นกันแมลงนะคะ โดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยม่าน พี วี ซี เนี่ยก็คือจำเป็นมากๆเลยนะคะ ว่าความสะอาดของสินค้าและมาตรฐานของสินค้าของร้านอาหารเนี่ยต้องมาเป็นอันดับแรกๆค่ะ พอเราเข้ามาในห้องเย็นนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง chill นะคะกำลัง run เครื่องอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้อุณหภูมิ set point นะคะ ทั้งสองห้องค่ะใช้เป็นคอยล์เย็นของ Ruwei นะคะ โมเดลเดียวกันเลยนะคะ ก็คือ เอฟ ซี สองเจ็ด เอช ซี นั่นเองนะคะเอ่อ Ruwei เนี่ยก็คือได้รับมาตรฐานคอยล์เย็นระดับสากลเลยนะคะ แน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้เป็นตัว สอง ใบพัดนะคะ ก็กำลัง run เครื่องอยู่นั่นเอง เพิ่มเติมนะคะอย่างที่บอกไปว่าห้องนี้เป็นห้องสำหรับเก็บเครื่องดื่มใช่ไหมคะเอ่ออย่างเช่นพวกเอ่อเครื่องดื่มที่เป็นพวกแอลกอฮอล์สดนะคะ ก็สามารถที่จะเจาะสายนะคะแล้วก็เอาพวกเอ่อแกลลอนของเบียร์นะคะ หรือว่าแกลลอนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะมาได้ ซึ่งสายพวกนี้นะคะก็จะเป็นสายเกี่ยวกับแรงดันนะคะ ที่ทำหน้าที่อัดฉีดแก๊สนะคะ เข้าไปในเครื่องดื่ม ก็คือห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องแช่เบียร์แช่ไวน์แช่เครื่องดื่มของร้านอาหารนะคะ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณบวกลบสององศานั่นเองนะคะ ส่วนประตูห้องนี้นะคะก็จะเป็นประตูแบบนี้เลยค่ะ เป็นประตูแบบบานเลื่อนและที่สำคัญนะคะ ประตูห้องเนี่ยหลายๆคนอาจจะสังเกตว่าจริงๆประตูเนี่ยควรที่จะอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับประตูห้องเนี่ยในพื้นที่ที่จำกัดมากๆเลยนะคะ ก็เลยมาสร้างประตูด้านในแทนเพื่อให้ไม่ได้เป็นการกินพื้นที่ด้านนอกมากจนเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีนะคะของประตูบานเลื่อนห้องเย็นแบบสไลด์เนี่ยก็คือจะประหยัดพื้นที่ในการเปิดปิดนั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ภายนอกอาคารนะคะ ซึ่งทั้ง สอง ห้องสำหรับโปรเจกต์นี้เลยเนี่ยคอยล์ร้อนนะคะ หรือว่า Condensing Unit เนี่ยจะถูกติดตั้งภายนอกอาคารนะคะ ซึ่งใช้เป็นของ Emerson นะคะ ตัว แซด เอ็กซ์ ศูนย์สอง นะคะ ซี อี ที เอฟ ดี สี่ห้าหนึ่ง นั่นเองเป็นตัว สอง แรงนะคะ ทั้ง สอง ห้องใช้เป็นโมเดลเดียวกันเลย แต่ว่าความพิเศษค่ะสำหรับคอมเพรสเซอร์ชนิดนี้นะคะของ Emerson ก็จะเป็นตัว outdoor นะคะ สามารถเอ่ออยู่บริเวณกลางแจ้งแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับสารทำความเย็นที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นตัว อาร์ สี่ศูนย์สี่ เอ ไฟที่ใช้ก็จะเป็น สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ หรือว่า สาม เฟสนั่นเองค่ะ